สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่บุนเดสลีกาเยอรมัน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างสตุตการ์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างอูนิโอนเบอร์ลินคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนาม เอ็ม เอช พี อารี ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านบาสเตียนดันแงตตอนนี้ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่สามระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านสตุตการ์ดความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ เก้า ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบ ประตูเสีย สิบ ประตู วันนี้ทางด้านลูกทีมของเซบาสเตียนฮูเนส น่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้บ้าง หลังจากที่กลางสัปดาห์เพิ่งถล่มคู่แข่งต่างลีกในบอลถ้วยไปแบบขาดลอยด้านความพร้อมก่อนลงสนามมีแข้งบาดเจ็บหน้าเดิมสี่ราย ซึ่งไม่มีผลต่อการจัดทัพคาดว่านัดนี้จะกลับมาใช้บริการนักเตะชุดหลักที่ได้พักในบอลถ้วยกลับมาลงสนามอีกครั้ง โดยมีอองโตนี่รู อังเจโลสติลเลอร์กองกลางตัวรับและเอนโซมิโยที่นัดล่าสุดยิงประตูได้จะเป็นแกนหลักตามเดิม ส่วนหัวหอกตัวเป้าเตรียมคืนตำแหน่งตัวจริงให้กับเออร์เมดิน เดมิโรวิชดาวซันโวของทีมที่ยิงไปแล้วเจ็ดลูก มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนอูนิโอนเบอร์ลินกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบเอ็ด ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะศูนย์นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สี่ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หนึ่ง ประตูเสีย แปด ประตู วันนี้ทางด้านลูกทีมของโบสเวนสัน ฟอร์มตกอย่างต่อเนื่อง ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ยาวนานถึง หก นัดติดต่อกันรวมทุกถ้วยแมตช์นี้ จึงมีการปรับทัพ เริ่มจากกองหลังที่จะกลับมาใช้งานดิโอโกไลเต้ และแดนบนยอเบ้เฟอร์เทเซนตัวรุกทางฝั่งขวาจะกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงอีกครั้งขณะที่เบเนดิกโฮเลอร์บักจะถูกขยับเข้าไปยืนเป็นกองหน้าแทน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ สตุตการ์ดจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยอเล็กซานเดอร์นูเบล เลโอนิดัส สไตอิอู อองโตนี่รูอู ยูเลียนชาบอต มักซิมิเลียนมิตเทิลสตัด อาตาคานคาราซอ อังเจโลสติลเลอร์ โยโชฟักโนมัน เอนโซมิโย คริสฟูริก เออร์เมดินเดมิโรด อูนิโอนเบอร์ลินจะมาในระบบ สาม สี่ สาม นำทีม โดยเฟรเดริกรอนโน ดานิโลดูกี้ เควินโฟก ดิโอโกไลเต้ คริสโตเฟอร์ทริมเมล อันโยชาเคมไล รานี่เคดิรา ทอมโรเทอร์ ชองวุยอง เบเนดิกโฮเลอร์บัก ยอเบ้เฟอร์เทเซน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านสตุตการ์ดชนะ สาม นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตูเสีย สี่ ประตู จากสถานการณ์ที่กล่าวไปสตุตการ์ดที่เพิ่งกลับมาคว้าชัยในนัดล่าสุดน่าจะเรียกขวัญกำลังใจได้ดีแม้ว่าจะเป็นบอลถ้วยแต่วันนี้พวกเขาจะได้เล่นในบ้านพร้อมจัดทัพผู้เล่นชุดใหญ่ซึ่งน่าจะเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นขณะเดียวกันทีมเยือนอย่างยูนิโอนเบอร์ลินผลงานช่วงหลังไม่ดีนักแพ้ถึง สี่ จาก ห้า นัดล่าสุดแถมเกมเยือนครั้งนี้ยังดูเป็นรองทุกด้าน เปอร์เซ็นต์ที่สตุตการ์ดจะชนะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่อูนิโอนเบอร์ลินจะชนะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าสตุตการ์ดเปิดบ้านชนะยูนิโอนเบอร์ลินไปด้วยประตู สอง ประตูต่อศูนย์ มาต่อกันในคู่ของอินเตอร์มิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างปาม่าซึ่งแข่งกันในรายการเซเรียอาอิตาลีคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามจูเซปเป้มันซา ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านอันโตนิโอจูอาและก่อนเข้าบทวิเคราะห์ทางเราขอแนะนำไลน์บอท เอ ไอ วิเคราะห์บอลของเราหน่อยไลน์บอทของเราไม่มีโฆษณาเว็บพนันเด้งให้เพื่อนๆต้องรำคาญไลน์บอทของเราจะตอบเมื่อเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้นเช่นบอลเด็ดหนึ่งคู่ประจำวันฝากเพื่อนๆที่สนใจแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ แอท สี่สี่ศูนย์ จี เอ็น จี ซี เอ หรือสแกนได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอินเตอร์มิลานความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับสามของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สี่ นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เก้า ประตูเสีย หนึ่ง ประตู วันนี้ทางด้านเจ้าบ้านทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานของกุนซือซิโมเน่อินซากิผลงานในลีกกำลังดีมากไม่แพ้ใครมา แปด เกมติดต่อกันสภาพความพร้อมในเกมนี้ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ตัวเจ็บ ยังเป็นหน้าเดิมแต่มีข่าวดีคือฟรานเชสโกอาเชบีกับคาร์ลอสออกุสโตสองแนวรับกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วด้านการจัดทัพคาดว่านิโคโลบาเรลาฮาคานชนาโนลูและเฮนริกคิตายานจะคอยสร้างสรรค์เกมในแดนกลางสนับสนุนคู่หัวหอกอย่างลาตาโรมาติเนส และมาคุตูรามที่กำลังฟอร์มร้อนแรง มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนปาม่ากันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบเอ็ด ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ แปด ประตูเสีย แปด ประตู วันนี้ทางด้านทีมเยือนปาม่าภายใต้การนำทีมของกุนซือฟาบิโอเปกเคียผลงานในลีก ห้า เกมล่าสุดเก็บชัยชนะได้ สอง นัดแต่สภาพความพร้อมมีปัญหาเล็กน้อยเพราะนอกจากตัวเจ็บหน้าเดิมยังเสียกาเบรียลชาปองติเยเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งรายการจัดทัพคาดว่ามาเตโอกันเชลลีรีเดนิสมันและอานัทฮัตโมฮัมเหม็ดจะคอยสร้างเกมในแดนกลางสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างโยอันบอนนี่ที่ยังเป็นความหวังในเกมรุก สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ อินเตอร์มิลานจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นำทีม โดยยานซอมเมอร์ ยานวิสเซก สเตฟานเดอฟราย อเลซานโดรบาโตนี เดนเซลดุมฟรี นิโคโลบาเรลลา ฮาคานชันฮาโนลู เฮนริกคิตายาน เฟเดริโกดิมาโก เลาตาโรมาติเนส มาคุสตูราม ปาม่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยไซออนซูซูกิ โวโยคูลิบาลี เอนริโกเดลปราโต โบตอนบาลอฟ เอ็มมานูเอเลวาเลรี ไซมอนโซม มันเดลากีตา เดนิสมัน อานัทฮัตโมฮัมเหม็ด มาเตโอกันเชลเลรี โยอันบอนนี ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านอินเตอร์มิลาน ชนะ สาม นัดเสมอ สอง นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เก้า ประตูเสีย ห้า ประตู อินเตอร์มิลานกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดีมาก ไม่แพ้ใครมา แปด นัดติดแถม ยังได้เล่นในบ้านตัวเองแม้จะมีเกมกลางสัปดาห์รออยู่แต่ศักยภาพทีมก็ยังเหนือกว่าปาม่าชัดเจน ด้านทีมเยือนอย่างปาม่าแม้ฟอร์มนอกบ้าน ห้า เกม หลังจากยังไม่แพ้ใครแต่ส่วนใหญ่เป็นการเสมอมากกว่าชนะ และแน่นอนว่าการมาเยือนสนามของอินเตอร์วันนี้ถือเป็นงานหนักที่ต้องลุ้นเหนื่อย เปอร์เซ็นต์ที่อินเตอร์มิลานจะชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่ปาม่าจะชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าอินเตอร์มิลานเปิดบ้านชนะปาม่าไปด้วยประตู สอง ประตูต่อหนึ่ง แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ